ะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โสนชัยโยมพระบรมศรี
เอามาที่อาจารย์
สนใส ต้นเกวียนเจ้าพระเจิมเจ้าจอมจากบุญสู่เสยสักสอบหกเท่ากอบ
มาอีกแล้ว เอาอาจารย์เนาะ
เอาไว้มาเตียหาดอกไม้
กับกัน
เอาว่าให้น้ำ
ไว้
นะ
แนวดอกไม้ใส่น้ำ
เป็นที่อัศจรรย์เสียง
มาอีกแล้วนะ
เดี๋ยว
เนือนนั่งเตือนกอง
ว่าใกล้ๆเนาะจังสิยินเนาะพี่เนาะ
เสียง ตื่นตองสากุล
มาทีเดียวโลด
นะ
ว่าไปเรื่อยๆ
คนที่พาใจสันสถานปันทั้งปวง
เอานี่ก็มาอีกแล้วพ่อใหญ่กำนันนี่นะ พร้อมครอบครัวของเพิ่นนี่ได้เงินมา
นะ
13 บาท
ทั้งเขาหลวงศีนิรุราชไว้วันว่าถวยสารทั้งสัตตามปริภาเจ็ดสัน
เพิ่นปรารถนา จังใดขอให้เพิ่นนี่มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพ่อใหญ่กำนันเลยสาธุ อันนี้ก็มาอีกแล้วแม่ใหญ่สำลีพ่อใหญ่
ถูกขอบคันภริดา
บุญมาทีมบุญเนี่ยผู้ดีหลาดได้เงิน20บาท
น ทั้งเขาจักรวาลไกวกวาดแกวง
มาบูชาทำฟังลำมหาศาลพระได้ขายของเพิ่นเพิ่นว่า เงิน
ทั่วทุกแห่งหนไป
20 บาทนี่ล่ะก็พร้อมลูกพร้อมเต้าเพิ่นเพิ่นจะเชิญพระเวทไปอยู่พุ่นล่ะอยู่ในเมืองนี่ปกป้องรักษา
วุฒิรังภาวัตเตนโตเทโวคือว่าลานทั้งสองเลิศแล้ว
ไทยบ้านเฮาเนี่ยอยู่เดือนเป็นสุขเด้อแม่ใหญ่สำลีกับพ่อใหญ่
กับทั้งเนโอแก้วสายสมรกับทั้งเวสสันดรตนพันเงา
บุญมากก็ได้ขอให้หมู่เจ้าอยู่ดีมีแรง ร่างกายแข็งแรง อันนี้มาอีกแล้ว นางพ้องครับพ่อใหญ่เกมอันนี้ละผู้ดีลาดนี่ละได้เงิน
จอมเจืองเจ้าสนใจปัญญาไว้คิดมอมอ
19 บาทมาบูชาทำฟังลำมหาชาติพอได้ขายของเพิ่นว่า
กับทั้งนางน้อยนอพุทธดีตู
เงิน 19 บาทนี่ก็พร้อมลูกพร้อมเต้าครอบครัวของเพิ่นล่ะเพิ่นปรารถนาว่าให้
นเป็น วรมเหสีแก่นเงา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในกาลโลกเนี่ยเชิญพระเวทเข้าไปอยู่ในเมือง
พระกาษัตริย์เจ้าทั้งหกจึงมาชุมนุมสาลบพำพร้อม
ไปรักษาปกป้องชาวเมืองให้อยู่เย็นเป็นสุขว่าซั่นเพิ่นว่าขอให้
โวยอ่อนน้อมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกั
นางพ้องกับนายเกมนี่ล่ะจงมีแต่ความสุขความเจริญครอบครัวของเพิ่นนี่สาธุ
นยะถาในกาลยามใด ยะตาถาในกาลยามนั้น
อันนี้มาอีกแล้วแม่ใหญ่สุบินนี่ล่ะพ่อใหญ่จงเนี่ยผู้ดีลาดนี่ล่ะได้เงิน 10 บาทมาบูชาทำฟังลำมหาศาลบ่ได้ขาดคงเพิ่นว่า
บ้านอินทาธิราช ตนองอาจในตวติงสา
เงิน10บาทนี่ก็พร้อมลูกพร้อมเต้าเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นมาทำ
สา
บุญอักเชิญพระเวท
ยาตา ดาปาวสิตาวะก็ให้ยังหาฝนโบก
เข้าไปอยู่ในเมือง ไปปกป้องรักษา ไทยบ้านไทยเมืองให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อแม่ใหญ่บินนี่อยู่ตรงทากะให้อยู่ดีมีแรง
ขอ ลำพัดในกาจัดตกลงมาในโขงเขตปฏิทิสิทินา
ร่างกายแข็งแรงเด้อสาธุ
สาลาตามัททังปากาเสนต
อันนี้มาอีกแล้วมีเสนี่นะ พร้อมลูกพร้อมเต้าพร้อมครอบครัวของเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นได้เงิน20บาทนี่มาบูชาทำ
สัทธาอาหาภิกเวดุลาภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย
มาฟังลำมหาศาสตร์นี่ล่ะ เพิ่นมาเชิญพระเวทเข้าไปอยู่ในเมืองพุ่นล่ะ ไปปกป้องรักษา
ยามเมื่อให้โศกเศร้าและโศกา
ไทยบ้านให้อยู่ดีไม่แห้งให้แม่ใหญ่เสนี่ อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อสาธุ
สัพเพรัฐาชาวเมืองมวลทุกหมู่
อันนี้มาอีกแล้วมีอัน
สัพผู้พ่อหมู่มวลมาทั้งเสนาและมนตรีทั้งเศรษฐีและถ้วยกา
กี สดใสเนี่ยผู้ดีอาลาด ได้เงิน 500 ตังอาจมาบูชาทำฟังลำมหาศาลบริการของบุญเพิ่นว่า
ทางในมาพร้อมพวกมุทานุหาร
เงิน 10 บาทนี่เพิ่น จะ อักเชิญ
นะ
พระเวท
ครูอาจารย์และนักปราชญ์อำมาตย์พร้อมหมู่เนืองนอ
เขาไปอยู่ในเมืองไปรักษา ผู้ไทยในมืออื่นพุ่นละ ขอให้แม่ใหญ่กีจงมีแต่ความสุขความเจริญนะแม่เด้อสาธุ
ง นับว่าได้ 12อาคู
อันนี้ก็มาอีกแล้ว
มีเขามีใจยินดีบ่โศกเศร้า
แม่ลำไยเนี่ยปทุมไทยผู้ดีลาด ได้เงิน 20 บาทมาบูชาทำฟังลำมหาศาลบริการของบุญเพิ่นว่า
ให้ห้ำเอาเต็มดงให้ไปพง มาวาดเมื่อโนกาดใจตาย
เงิน20 บาทนี่ก็พร้อมลูกพร้อมเต้าพร้อมครอบครัวของเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นมื้อนี้เพิ่นว่าได้เงิน 20 บาทนี่เพิ่นสิมาเชิญพระเวท
ศึกษาวางใบลงดอกไม้มุน นา
นั่งบนทุกเนี่ย
มองสว่างนะนายไพ่กวงโลดสามารถของ
นี่อะไรให้เข้าไปอยู่ในเมืองปกป้องรักษา
บาทไทย
พี่น้องชาวบ้านหน้าแพงให้อยู่เรียนเป็นสุขเด้อว่าซั่นไม่ใช่ลำไยกะอยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อสาธุ
จอมใจ เอาบาไทยคน อารมณ์ลำบาก
เพราะว่าตัวพวกเดือ
คิดยาก ไว้ดอก
เอาใจโหลดพอ
อันนี้ก็มาอีกแล้วมีนุ่ง
เออ
ก็วาลีเนี่ยผู้ดีหลาดได้เงิน20 บาทมาบูชาถ้ำมาฟังลำมหาศาลบริการของบุญเนาะแม่เนาะเงิน20 บาทนี่เพิ่นก็มาอักเชิญพระเวทเขาไปอยู่ในเมืองพุ่นละมื้ออื่นเพิ่นสิทำบุญหลายกว่านี้เพิ่นว่ามื้อนี้ขอให้
น้อย
แม่จงมีแต่ความสุขเด้อแม่เด้อความเจ็บขาเจ็บแข้งก็ให้ช่วงให้เซาเด้ออันเจ้าไปหน้าเจ้าจะเจ็บขาปวดแข้งว่าซั่นว่าอยู่บ้านเจ้าเจ็บหัว
อย่าบอกยาวสาธุ
ตัวฮ้อนเด้อแม่เด้อสาธุ
อย่าเอายาวเลยเถอะพ่อจาน
จ้อเลย
อันนี้ก็มาอีกแล้วมีไงเสนอันสมสบินนี่นะผู้ดีอาลาดใส่เงิน15 บาทมาบูชาทำพังลำมหาศาลประกาศของคุณเนาะแม่เนาะเงิน15 บาทเนี่ยเพิ่นกับความลูกความเต้าเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นปรารถนาสิ่งใดขอให้สมมักสมปรารถนาแม่เด้ออันเจ้าไปเฮ็ดให้ไก่ได้แต่งไว้นะเฮ็ดหน้าได้ปะโอ้ได้เขาได้หลายเด้อสาธุ มันจะหลงปากล่ะ
เอามานี่
มันบ่ได้อัน
เอาไปทางพุ่นโลด
เอานี่มาอีกแล้วเอา
เอา
ไม่ใช่ลิ้นนั่น พ่อใหญ่ดมสีจันเนี่ยผู้ดีลาดได้เงิน10 บาทมาบูชาทำฟังลำมหาศาลประกาศของบุญเพิ่นว่าเงิน10
บาท
บาทกับพร้อมลูกพร้อมเต้าพร้อมครัวของเพิ่นน่ะเพิ่นปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมมักสมปรารถนาแม่เด้อขอให้หมู่เจ้าอยู่ดีมีแห้งสาธุว่าจ่อแล้วนะเด้อ นี่มันหยังนอกบัดเนาะ
จอน
จอนแล้วจอนบ่ได้ย้อนนั่งชาติอันนี้มาอีกแล้วสอทอดัดนี่ละผู้ดีอาลาดได้เงิน20
ว่าจ่อๆเอาซะเด้อว่าซั่นเพิ่นเมื่อย
บาทมาบูชาทำฟังลำมหาศาลบริการของบุญเนาะแม่เนาะเงิน20 บาทนี่เพิ่นก็พร้อมลูกพร้อมเต้าพร้อมครอบครัวของเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นมาทำบุญอันเชิญพระเวทไปเขาในเมืองในนางขอให้เจ้านี่อยู่ดีมีแฮงเด้อครอบครัวหมู่เจ้ามีอายุวันนาสาธุ
ฉบับย่อ
วางได้ก็สิลง
เพิ่นย้านอันเพิ่น
จังว่าอยากแล้วห้าก็เจ้าอยากเอ้ยเนาะ
เอาแต่ละคนนี่ล่ะเอาไป
เอาจอนเดจอนบ่ได้ย้อนทั้งท่า
เออไป
นเอา อ๋อ นิมนต์กันหน่อย อันนี้มาอีกแล้ว สท.นก ผู้ดีหลาด ได้เงิน 20 บาทมาบูชาธรรมฟังลำมหาศาล บ่ได้ขาดของบุญนะแม่เนาะ เงิน 20 บาทเนี่ย พร้อมลูกพร้อมเต้าพร้อมครอบครัวของเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นปรารถนาสิ่งใดขอให้สมมักสมปรารถนาเด้อ
สาธุ
ทำงานสิ่งใดก็ขอให้สมมักได้ตลอดเลย เอา จอนนะจอน บ่ได้ว่าทางไกล อันนี้จอนมาจอนแล้วย้อนทั้งท่าน อันนี้มาอีกแล้ว ไผนอนวะ อันนี้มาอีกแล้ว แม่แดงกับผู้กับเต้าเพิ่นนี่แหละ เพิ่นได้เงินมา 25 บาท มาบูชาธรรมฟังลำมหาศาล บ่ได้ขาดของบุญ เพิ่นว่า เงิน 20 บาทนี่เพิ่นก็ปรารถนาสิ่งใด เพิ่นไปไฮ่ไปนาก็จะเจ็บแข้งเจ็บขาเด้อ อยู่บ้านก็จะให้มีอันใดมาผ่านเด้อ เฮาให้อยู่ดีมีแฮง สาธุ
นั่ง
เอาจอนละจอน บ่ได้ย้อนทั้งท่าน อันนี้
นั่งแอะ
อันนี้มาอีกแล้ว ครูแอผู้ดี
เออ ครูแอ
ได้เงิน 20 บาทมาบูชาธรรมครอบครัวของเพิ่นนี่ล่ะ ได้เงิน 20 บาท มาบูชาธรรมฟังลำมหาศาล บ่ได้ขาดของบุญ เพิ่นว่า เงิน 20 บาทนี่เพิ่นปรารถนาสิ่งใด ให้สมมักสมปรารถนาเด้อ ครูแอเอ้ย สาธุ
มาทางพี่บัดนี้
เอา
เอาพี่บ่
เอาทางนี้บ่มี อันสักบาทอันนี้ อันนี้ก็ 10 บาทบ่ จอนละจอน บ่ได้ย้อนทั้งท่าน อันนี้มาอีกแล้ว แม่เนานี่ล่ะ พ่อใหญ่นายนี่ พร้อมลูกพร้อมเต้าของเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นได้เงินมา 20 บาท เพิ่นปรารถนาว่าครอบครัวเพิ่นนี่มีแต่ความสุขความเจริญเด้อแม่เด้อ ให้มีอายุวรรณะสุขะพละ สาธุ
มาพี่ มาพี่ พี่ มาพี่
เวลาค่ำแล้ว ว่า
จังได๋ว่าตกดอก
จอนละจอน บ่ได้ย้อนทั้งท่าน อันนี้มาอีกแล้ว อาจารย์วาลี กินแพทย์ กีละแพทย์ ผู้ที่ลาได้เงิน 20 บาทมาบูชาธรรมฟังลำมหาศาล บ่ได้ขาดของบุญ เพิ่นว่าเงิน 20 บาทเนี่ยพร้อมลูกพร้อมเต้าครอบครัวของเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นปรารถนาสิ่งใดให้สมมักสมปรารถนาเด้อแม่เด้อ คุณครู สาธุ ให้อยู่ดีมีแฮง ร่างกายแข็งแรงเด้อ สาธุ โอ้ย หลงปากหลงคอ
สุขะพละเด้อ
ปาดเอา ปาดเอา อันนี้จอนแล้วจอน บ่ได้ย้อนทั้งท่าน อันนี้มาอีกแล้ว แม่อันทองมี มาโยธาเนี่ย ผู้ดีอลาด ได้เงิน 10 บาทมาบูชาธรรมฟังลำมหาศาล บ่ได้ขาดของเงินแม่เนาะ เงิน 10 บาทนี่ก็พร้อมลูกพร้อมเต้าพร้อมครอบครัวของเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นปรารถนาสิ่งใดให้สมมักสมปรารถนาเด้อแม่เด้อ มีอายุวรรณะสุขะพละ
เอ้ย บอกยาวเลย ถึงวันที่นั่นแล้ว
เอาเจ้าสิ
บ่เป็นหยังดอก ยังบ่หลายดอก เพิ่นบ่จบง่ายดอก
จอนละจอน บ่ได้จอนทั้งท่าน อันนี้มาอีกแล้ว แม่
แม่เงิน
ลุง
แม่เงิน แม่เงิน
โอ้ แม่เงิน
เอาเพิ่นจบแล้ว สาธุ เอาเพิ่นจบแล้ว เออ บานแล้วบานนี่ เอา ใส่เรามาจากทางใด โอ้ โปรยทาน โอ้ย ให้เซาเจ็บแข้งเจ็บขาเด้อ นี่ นี่ เอาแม่ เก็บ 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 เอาเก็บ โอ้ย จะแม่นศรัทธาหลายเด้อ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย เต็ม
ยาวยาว
นั่นเห็นบ่ ศรัทธาหลายหลายพี่น้อง เบิ่งเนี่ย เพิ่นพกมาทุกคนเนาะโลด อ่ะ จบพอดีพี่น้อง จบด้วยการโปรยทาน ได้บ่ เราเก็บได้นำหมู่บ่ เอา ไปแม่ ดึกไปแม่ โอ้ย คือเป็นแนวเผ็ดแท้เนาะ บ้านนั่งนี่
เห็นบ่ผู้ เห็นบ่ผู้ เด้อ เบิดแล้ว
เอา ผู้เพิ่นใจบุญก็ให้เพิ่นได้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ ทานมาเท่าใดก็ให้ได้เพิ่มเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อ ผู้เพิ่นใจบุญสุนทานก็ได้ ให้เพิ่นเป็นมหาเศรษฐี ร่ำร่ำรวยรวย สุขภาพดีๆ ถืกรางวัลที่ 1 เด้อ จ้า
มองอยากได้แฮง
ประมาณนี้แหละพี่น้อง บ้านก็สิกลับละ บ้านรับพรแล้วก็สิกลับแล้วล่ะพี่น้อง สาธุ สาธุ
ดอกตัวหยัง